นี่ครับ จับคอนเดิมครับ แล้วประมาณวันสองสามวันก่อน ลมแรงครับ รังขาด นะครับ หัวน้ำหวานอยู่ข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะใหญ่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ แต่ว่ารังขาดไปรอบนึงแล้วครับ ความสูง ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับ หัวน้ำหวานครับ แต่รังก็อ่อนนิดนึงครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ลมพัดขาดไปรอบนึงครับ ดูหัวน้ำหวานครับ ใหญ่ครับ ตัดเลยครับ สวัสดีครับฟังครับ